สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนค่ะกลับมาพบกันน้องอาอีกแล้วค่ะพี่น้องนางเพิ่งกะอ่าเฮ็ดงานเลิกกลับมาเนาะค่ะเนาะตัดฟืนค่ะมื้อนี้วันเสาร์เนาะค่ะเนาะ ไปตัดฟืนซอยพ่อใหญ่นางพามีพี่น้องมากินอัน ราดหน้าค่ะราดหน้าวุ้นเส้นพี่น้องเฮ็ดแล้วใหม่ๆตะกี้เนี่ย โอ้ยโอ้ยหนักมือ โอ้ยใส่แป้งน้ำมันหายไปใส่เบิดเนาะนี่เนาะ ใส่หมูค่ะ ใส่หมูแล้วก็ผักผักแบบว่ามันมันเป็นแบบว่าแช่แข็งพี่น้องแช่แข็งซื้อแบบแช่แข็งมาเนาะค่ะเนาะจะกินก็เอาออกมาวุ้นเส้นวุ้นเส้นติดกันพี่น้องค่ะ น้ำก็เลยสิบ่ค่อยมี <laughs> เฮ็ดง่ายๆค่ะฟ้าวๆบ่ต้องมีหยังพิธีรีตองนะพี่น้องเนาะเบิ่งค่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินกับอีนาง ข้าวแลงค่ะตั้งแต่เช้าบ่ทันได้กินหยังค่ะพี่น้องค่ะ กินแต่อัน ไข่สองหน่วยไข่ต้ม เพียใส่วุ้นเส้นบ่มีอ่า บ่มีเส้นหมี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่มีเส้นหมี่เส้นใหญ่ก็บ่มีค่ะขี้คร้านเฮ็ด <laughs> เลยมีวุ้นเส้นหน่อยหนึ่งก็เลยเออใส่วุ้นเส้นก็ได้ ปรุงก่อนซิมก่อน นานๆที่เฮ็ดราดหน้ากินพี่น้อง ปรุงเผ็ดๆโลด นึกอยากกิน น้ำส้มนี่ก็เป็นน้ำส้มของฝรั่งค่ะพี่น้องค่ะน้ำส้ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอามาเอามาผสมน้ำเอา กินได้คือเก่าล่ะ ใส่น้ำปลา มากินรสไหนก็ปรุงเอาเนาะพี่น้องเนาะ ได้ยังกินข้าวแลงกันเนาะพี่ๆน้องๆป้องปายเอ้ย มื้อนี้หิมะตกค่ะเฮ็ดงานแข่งกับหิมะแข่งกับฝนพี่น้องเอ้ยทั้งฝนทั้งหิมะ ดีที่ว่ามันบ่ค่อยมีพายุมื้อนี้นะพายุมันเบิดแล้ว เบิดยังดุ เดี๋ยวนางขออนุญาตคนกันเลยพี่น้องเด้อ มาค่ะปรุงแล้วล่ะค่ะมีไข่หน่วยหนึ่ง อันนี้เอาหมูแบบหมูอ่า หมูที่เขาหั่นเป็นชิ้นสำหรับสเต็กกับพี่น้อง นี่อันนี้กระดูกมันเนื้อหมูติดกระดูก นางเอามา ละลายแล้วก็มาหั่นหั่นหั่นค่ะนี่ผักสดหน่อยหนึ่งอะ ไม่หยังจะกินกินไปผักสดที่ว่าได้ซื้อซื้อกระถุงซุ่มมาเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง <laughs> พ่อได้กินอยู่จ้ะมาเด้อ อันนี้เป็นดอกดอกกระหล่ำ อืม แซ่บ หิวข้าวค่ะ มาเด้อได้ยังกินข้าวกัน อืมวุ้นเส้น พ่อใหญ่กินแล้ว นั่งกลับมาก่อน กลับมาก่อน ครึ่งชั่วโมงฟ้าวกลับมาฟ้าวมาเฮ็ดอ่ำกับข้าวให้พ่อใหญ่ ราดหน้าใส่วุ้นเส้น จะคือบ่ดูพี่น้อง แซ่บคือเก่าล่ะ ผักแช่แข็งมาบ่ค่อยแซ่บเลยพี่น้อง แบบสดแซ่บกว่า ให้เป็นเละๆอะไรด้วย ไข่ต้ม ร้อน เปรี้ยวน้ำมา บ่มักอะ บ่แซ่บ ต้องเผ็ดต้องร้อน อืม กินหมูเบิด หมูแพง <laughs> หมูชิ้นเดียวเนี่ยพี่น้อง อิ่มนะ มีถั่วพร้อม นะถั่วก็เป็นถั่วอย่างเม็ดถั่วแปบบ่เขียวๆเนี่ย อืม เล็บกินหมูเบิดเสียดาย โอ้ตะเกียบก็ได้
Hva var e-mailadressa di nå igjen? Det var
ฮะ
rett.
อีเมล หั่นกระดูกพี่น้อง โอ้ยอิ่ม มีแห้ง เห็นงานไม่เมื่อยไม่กินข้าวมีแห้ง โอ้ย เอาออกก่อน เหมือนวันอาทิตย์วันหยุดค่ะหยุดแบบว่าหยุดหยุดอีหลีแต่ว่าบ่แม่นแต่ว่าอีนางบ่ได้หยุดดอกพี่น้องเฮ็ดงานบ้าน <laughs> เป็นหยังวันอื่นคือบ่เฮ็ดเป็นหยังคือต้องมาเฮ็ดวันอาทิตย์วันอื่นก็เฮ็ดค่ะแต่ว่าบ้านไอ้นางมันสกปรก <laughs> บ้านไอ้นางมันรก <coughs> เพราะหยัง เพราะว่า <coughs> ช่วงนี้หน้าหนาว ช่วงนี้หน้าหนาวพ่อใหญ่เพิ่นขนไม้ขนฟืนเข้าบ้านน่ะนะย่างเข้าย่างออกมันก็เลยสกปรกเนาะอีนางก็กวาดกวาดซุมื้อนั่นแหละแต่ว่าดูดฝุ่นกวาดพื้นดูดฝุ่นอ่ากวาดพื้นนั่นน่ะก็ เฮ็ดวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ วันธรรมดาก็ กวาดกวาดปัดกวาดเช็ดถูในครัวนี่ก็เฮ็ดตลอดอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราเฮ็ดแนวกินซุมื้อค่ะ อืม โอ้ยเสร็จแล้วก็ เก็บร้านเก็บร้านแล้วก็ไปพักผ่อนพี่น้องเมื่อย เมื่อยมื้อนี้ ไปตัดฟืนยามใดกลับมาเมื่อยแอแล ซุมื้อพี่น้องทุกเทื่อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องอาณาคนไทยนอร์เวย์เด้อค่ะเด้อจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องอาณาไว้นำเด้อค่ะเด้อจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะอีนางก็ถ่ายให้เบิ่งชีวิตประจำวันของอีนางที่ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเนาะค่ะเนาะใช้ชีวิตตามชนบทอยู่เมืองนอกเนาะค่ะ ว่ามันแตกต่างจากเอ่อในเมืองแบบแบบไหนเนาะค่ะเนาะ แต่ถึงแม้ว่าจะอยู่อ่าบ้านนอก จะอยู่ตาม ชนอ่าชนบทแต่ว่าประประเทศประเทศเขาก็คือสวัสดิการก็คือ เท่าเทียมเท่าเทียมกันเนาะค่ะเนาะเขาก็ดูแลกันได้ทั่วถึงค่ะ เนาะค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย